สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องยุพินทำนายฝันนะคะ วันนี้นะคะเรามาฟังกับความฝันที่ว่าฝันเห็นพญานาคนะคะทำนายว่าชายหญิงใดฝันเห็นพญานาค จะมีผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนำสิ่งของเงินทองมาให้ หรือผู้ใหญ่จะมีการให้การช่วยเหลือในด้านหน้าที่การงาน ให้มีงาน มีอาชีพที่ดีทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ ถ้ายังโสดจะพบเจอกับคนรัก คนเข้าใจ และเป็นคู่ครองที่ดี ถือว่าเป็นฝันมงคลนะคะ ดวงความรักคนที่ฝันเห็นพญานาค คุณหรือคนรักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีความลับต่อกัน แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เพราะกลัวจะโดนอีกฝ่ายโกรธ หรือกลัวจะทะเลาะกันนะคะ ส่วนคนที่เคยคบกันแบบเพื่อนมานาน จะสวีทหวานแหววขึ้นในพริบตา คิดเตรียมแผนวิวาห์สายฟ้าแลบได้เลยค่ะ คุณรู้หรือเปล่าคะว่ามีคนกำลังแอบชอบคุณอยู่ ดวงการเงิน การงาน คนที่ฝันเห็นพญานาค มีคนจ้องทำร้ายหรือขโมยข้าวของ ต้องระมัดระวังให้ดี จะมีคนเอ่ยปากอยากชวนทำธุรกิจหรือลงทุนร่วมกัน เป็นเพศหญิง รูปร่างสูง ผอม ซึ่งร่วมธุรกิจกันแล้วจะเจริญก้าวหน้าดี ต้องแบกภาระงานหลายอย่าง แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั่นเองนะคะ ต่อไปฝันเห็นพญานาคเล่นน้ำ พญานาคสองตัวหรือสองหัว ถ้าเข้ามารัดกายเรา ทำนายว่าคนโสดจะได้คู่ครอง หรือได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ เนื่องจากพญานาคเป็นสัตว์มงคลตามความเชื่อ ดังนั้นถ้านิมิตเห็นพญานาคหรืองูใหญ่ ทำนายว่าเป็นฝันมงคลด้วยเช่นกัน มักมีโชคลาภในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องงาน ธุรกิจ การค้า การลงทุน การเลื่อนตำแหน่ง จะประสบผลสำเร็จดีเกินคาดนักแล วิธีหนุนดวง เสริมโชคในการฝันเห็นพญานาค ให้ถวายน้ำมะพร้าวหอมแก่พระภิกษุ4รูปค่ะ จะเกิดผลเร็วขึ้นมากทันตา ฝันเห็นพญานาคนะคะ เลขเด็ดคือ 59 56 19 569 655 แล้วก็ 685 ค่ะ ทั้งหมดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ